เอาที่เป็นขบวนมาจุ่มกันตั้งนี้ก่อนนะครับเนอะ อันที่เป็นพระบทพระบาทเนี่ยก็เอามาจุ่มกันตั้งหน้าเวทีนี่ก่อน พี่น้องสถานที่มาตัวขบวนนะครับ การเรียนเชิญด้านขยับได้นะครับแต่ที่เป็น ของที่ประกอบขบวน เป็นก้องเป็นกองเป็นพระบทอย่างก็ดีเพื่อมาจุ่มกันด้านหน้าเวทีนี่ก่อนนะครับ จังฟ้อนกันนะดนตรีเชิญในเต้นนะครับเชิญในเต้น อีลาจังฟ้อนไปในเต้นกันลูก เดี๋ยวโบตียืนนี่เดี๋ยวรอกำนะครับนะเดี๋ยวกรรมการไปเดี๋ยวน้ำมาเสิร์ฟ โมปออกไม่ออกสถานที่มาตัวขบวนขยับเข้าตั้งไหนได้ครับ เดี๋ยวคณะกรรมการไปจะตัดสิน รวบรวมคะแนน อันนี้คณะสถานตำบลงิม ตำบลงิมมาได้เพ่ลูก
ครับตอนนี้ก็ขบวนหัวตานะครับแห่เทวดาก็
ถ้าฮอดเพียงกันไปกินน้ำนะครับเนอะ มีอยู่แจงคันไหนนี่นะครับ
ก็เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้คณะกรรมการจดคะแนนอันนี้คือรอบแรกนะครับพรุ่งนี้รอบชิงรอบตัดสินใครแยงแตกโดนตัดคะแนน50นะครับก็เป็นการ ชุมนุมเทวดาหรือว่าแห่ทวยเทพเทวดานะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครองเมืองพะเยาของเรานะครับให้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็ เราต้องอัญเชิญมาร่วมพิธีใหญ่ด้วยนะครับมานมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวัน
เทศบาลตำบลงิมนะครับ
8
แต่บอกว่านี่มาถึงเฮียถึงรถแล้วนี่
15 ค่ำ
มาด้านหน้าเวทีเลยครับ
หรือว่าทางภาคใต้ก็15 ค่ำเดือน 6 พระจันทร์เต็มดวงเสวยเต็มดวงแล้วนะครับพระพุทธเจ้าก็จะอยู่นะครับมา ของปกตินะครับสร้างองค์พระนะครับ เปลี่ยนความเป็นวีระลึก นะครับความ ที่เรียกว่าวันนี้นะครับ สำเร็จพระสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นศาสดาเอกของโลกในปัจจุบันนี้ นะครับให้เรา ชมดู
พี่น้องสถานที่มาเป็นขบวนนะครับขยับนั้นในพระวิหารได้ ถ้าท่านมาด้วยกันขอสุมาเถอะ
เราก็มา
น้ำไม่อยู่ที่ทางหิมคันไหนเลยนะครับเอามาเสิร์ฟโมเดลกับกำเนิด
3นะครับวันที่ 13หรือวันที่ 15 ค่ำนะครับ8หรือว่า 15 ค่ำเดือน 6ของทางภาคใต้ นะครับก็ เพื่อที่จะขอเชิญนะครับ ขอเชิญมา กราบนมัสการองค์พระเจ้าตนหลวง
อดห่อนเอาน้อยนะครับเด้อ
ที่วัดพระเจ้าที่
อันนี้คณะสถานตำบลปง
ครับ
เข้าลายพุ่นเลยครับ
อยู่คู่
โอ้ นี่ ไม่ใช่แต่งตัว
เรามา
วันนี้วันวานะ เตรียมแต่งไว้หลายวันแล้วนี่
เดินทาง
ที่เป็นขบวนทั้งหมดนะครับเข้าลายพุ่นเลยนะครับเด้อ
ตัว
ที่เป็นเครื่องมาตัวขบวน
เป็นคณะแห่
เป็นขันดอกขันเตียนต้นเพิงต้นเตียนสุ่มปูสุ่ม
ทางบ้านอำเภอจุนนะครับ
เป็นบุ้งเป็นหาบ
เรียกว่า
ไปตั้งแถวล้อเลยครับ
ที่จะ
ก็เรอจังก้อน เน็ตสุด
อำเภออะไรครับแก
เฮียออกอย่างมันทำไมเนาะ
คงนะ
เต็มที่เต็มที่
ถ้าคนก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขอเชิญ
เสียหลายดอกในบริหารสักตัวนะ
ขอเชิญที่เป็นผู้จัดการเกิดต้นสาขา
เรียกว่าปีว่าตะบนโป่งนะครับ
ให้แฟนราตรีวิทยวัฒน์ ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวผมพูดไปก่อนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับคณะ ขบวนแห่ครัวตาอัญเชิญเทวดานะครับที่เดินทางมาจากอำเภอปงอำเภอจุนนะครับอำเภอคำม่วนหรือว่าม่วนคำนะครับ
เดี๋ยวจังฟ้อนขยับเข้าไปนี่เลยนะครับเด้อ
นะครับวันนี้ก็เป็นรอบแรกเป็นรอบเก็บคะแนนนะครับใครจะได้คะแนน อำเภอเชียงม่วน ผมก็ได้ผมก็พูดถูกมั่งมั่งแล้วอย่าว่ากันนะครับผมจะระวังทีหลังนี้นะครับก็
ตอนนี้ขยับเข้ามาแล้วครับขบวน
ก็
แห่ครัวตาน
ดาราแต่ราตรีวิทวัฒน์นะครับก็นั่งอยู่นี่และพระเอกของเมืองไทยพระเอกจากพิจิตรวรวิทย์นะครับแก้วเพชรนะครับก็มาร่วมงานวันนี้ด้วยเดี๋ยวจบงานนี้เลยนะครับช่วง1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับเป็นงานศิลปวัฒนธรรมก็จะมีดาราโดยที่แบนราตรีวิทวัฒน์ก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับแล้วก็จะรำนะครับตลกเป็นดารานางเอกสาวของเมืองไทยหรือว่าดารา
โอ้โกงกับงามคนกับงามนะครับเนาะ
ช้างฟ้า
ก็โอ้โห เนี่ยของพี่น้องให้ผม
ครับของเชียงม่วนนะเขาจะ
บอกล่างจะได้รางวัลไม่เห็นแล้วกันนี่ ได้เนาะฮอดนะแม่เนาะ
นะครับ เชียงม่วน นะครับรอบแรก
พี่น้องขุนควนที่มาก่อนนะครับ
ตัดสิน
ขอขยับมาตั้ง
ก็ขอให้
ซ้ายมือเลยนะครับหนึ่ง
มาถ่ายรูปด้วยขอบคุณด้วยนะครับที่
เดี๋ยวปีหน้าเขาจะขยายวัดพระเจ้าตนหลวงแล้ว
บาทน้อยร้อย